ไม่ทำไปนานมุงตะรู้คู่เบื้องนะคะปหละมันใกนใหญ่เราไปไกลๆน่งก่อนไหนตอนเที่ยงหนาวงใหญ่เตีลงเาเล

啊哈哈，啊。<laughs> <laughs>

ไปไหอ่นนังอยเนี้ยจะมาไปไหวว้าวละซ้ำอ่นคนบ้าคนนั้นไปกินดีแหน่กินดีแห่งกินดีแหน่ง

ปลาเอ้ยนี่มันวางแล้วมาแต่ไม่กาพยายามาปลาซื้อมะหวงมาเป็ดไก่หมักไม้หมักตอกปลามาหาเอาไปกินแล้ว Arise before the sun getting up at dawn. Milk the cows, gather eggs, the day's begun. Stoop the fire, warm the milk, bacon's on the pan. Fresh eggs and I'm a well fed man. ข r ้นมาเขาใหญ่ l l ้นมาเขาใหญ i เขา i g ไปตามเขาเห็นไหมบุคค i ดอแหลหมดแล้วเขาจะไปตามเห็นเขาบุดคลดอเขาไม่ต่อไปเขาไปวัดไปเฉยๆไปเาวัดเขาวัดเขาไม่ต่เขาวัดเด้เห็นคนมองหนอกเขามาน่ะเขามาเอาพรอมเองเขาขาวัดว่าเขาบวมมาทักซ้าบวมมาเสร็จดิ ข<ไ>อไม่นแต,ต่ไปกินอยู่วแต่ที่นี่าทังพืนเท่ากับี่จะวให้เป็นบอกอคนมน,นะหลายคนเขากับฝากเพื่อนมากไวอืะปีนึงก็ถอดชิงนิ่งแล้วก็ฝาหาสิบร้อยหนึ่งมากใส่อยู่หนึ่งเรื่อเพื่อน มแต่อริกาตว,าวนี้ไหวตัวนี้ไหวเอตัวน้องละสุดมมาไหวเ้เบอลเล็กสตแล้วจะเอาคนารีขอละบอกเล็กตวัวครับ อาแต่แทะได้ไม่หมดพวันนี่เราจะเกลือนะเน่ไดเลยอยู่ประมาณนี้เลือแู่เป็นจองแบ่นี่เยาเจมไหวบอกว่ามาไหวได้เลยบอกหายเลขเกงเกลืออีกสามตัวสตัวตีซื้อมูอังมามาไหวอันนึงดอกเราถึงเลขสามตัวใหใตัวเจวมนี่เอาบังไ้มมาต้อนมาฝากอันนึงใหอันึงมาเอาเด้ออันนี้เป็น anh em anh em ở trong này ok các bạn mình như không มันมาอยู่รถไาเต็ี่ตัวฉันบอาถูไปเจอุ่มเอาไปเตือนใช่ปะมันกำลังทำนั่นแบบตรงแม่ไหนหนอไม่บอกเราเบิร์แม่นบอกให้บอกนะเขิ่นาให้มาเก็บเอาฮบเอาไปใส่นี่จะใบหาลอดหาลอย นี่ถึงอเมริกาขั้นไปเที่ยวอเมริกาไปสาย้ไปแล้วสต๊อไปแล้วสต๊อไปแล้วสต๊อปเลยหมาท่งยางปสาได้ไหมปส่ได้ขาดเลยนอนไปเๆด้ะเดีหยว่อ้างข้ามบ่อันนี้ต้ง Hãy subscribe <laughs> cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn